สัพเพสัตตา อย่าเบียดเบียนกันเลย สัพเพสัตตา อย่าได้จองเวรกันเลยเพื่อนเอ๋ย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเช้านี้เช้าวันเสาร์ก็มีเวลา มานั่งคุยกันนิดหนึ่งนะครับ สำหรับต้นคลิปก็เป็นไอเดียทำเพลง สเปซสตาร์ <laughs> อะไรเนี่ยช่วงนี้ สงสัยอยู่ในช่วงเข้าพรรษานะครับก็เลย <coughs> วนเวียนกันเรื่องพวกนี้พิเศษ วันนี้ผมจะมี แนวทางการฝึกเล่นกีตาร์สำหรับคนทำงานเหมือนเดิมมาฝากเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นเทคนิคในการฝึกกีตาร์ให้สนุกมากกว่านะครับก็คือ เป็นเทคนิคที่จริงๆมันก็มีหลายคนที่สอนนั่นแหละแต่ผมว่ามันเอามาใช้แล้วมันโอเค ผมก็เลยอยากมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือ การฝึกคอร์ด progression หรือทางเดินคอร์ด ที่มันเล่นง่าย 4 คอร์ดวน ซึ่งมันช่วยให้เราสนุกแล้วก็ สามารถ หัดเล่นกีตาร์ได้ เพลิดเพลินแล้วก็ยาวนานนะครับ วันนี้จะแนะนำ สัก2ทางเดินคอร์ดที่ใช้กันเยอะ ก็น่าจะพอนะครับสำหรับทางเดินคอร์ดแรกก็คือ ที่ผมเล่นไปเมื่อกี้ C นี่นะครับ จากนั้นก็มา A minor จากนั้นก็มา F F จับแบบเปิดครับสำหรับมือใหม่ไว้อย่างเราเนี่ย <laughs> จับเท่านี้ก็โอเคแล้วจากนั้นก็ G ครับ G แบบนี้ก็ได้ G แบบสายล่างจับเส้นล่างอันเดียวก็ได้ หรือว่าจะจับแบบ G แบบนี้ก็ได้ ซึ่ง ผมชอบ G แบบนี้มากกว่าหลังจากที่ผมจับ G แบบนี้ได้แล้ว G แบบเมื่อกี้ผมแทบไม่ได้จับเลย <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นความชอบของแต่ละคนนะทีนี้เราก็ลองดู นี่จับคอร์ด C 1 2 3 4 1 เปลี่ยนเป็น A minor 3 4 F 1 2 3 4 G 1 2 3 1 2 3 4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  เป็นไงครับ น่าจะพอได้กันเนาะ ซึ่งพอเราหัดเล่นไปเรื่อยๆ พอเราเก่งเราก็จับแบบนี้ก็ได้ แล้วก็อาจจะดีดไปแบบเปลี่ยนจังหวะการดีดให้มันสนุกสนานขึ้นอย่างเช่น โอ้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้าจะดีดอะไรก็ดีดไปได้เลย โอเคนะครับสำหรับทางเดินคอร์ดแรก มีหลายเพลงที่ใช้เพลงนี้ครับ แล้วเราก็หามาฝึกเล่นได้ คอร์ดง่ายๆ C A minor F G อันนี้หนึ่งทางเดินคอร์ด ต่อมาทางเดินคอร์ดที่2อันนี้ยิ่งใช้เยอะใช้บ่อยแล้วผมก็ชอบมาก เริ่มต้นด้วยคอร์ด G E minor D C นี่ครับ G E minor D C อันนี้เป็นอีกทางเดินคอร์ดหนึ่ง ไหนๆก็มาแล้ว 4 คอร์ดเดียวนี้ มีอีกอันนึงที่ใช้เยอะไม่แพ้กันก็คือ จับ 4 คอร์ด G เหมือนกันครับ G แล้วก็มา D แล้วก็มา E minor แล้วก็มา C คุ้นไหมอันนี้ยิ่งใช้เยอะนะครับ นี่อันนี้ยิ่งใช้เยอะเลย เอาเป็นว่าวันนี้ได้สัก3ทางเดินคอร์ดนะครับไปหัดเล่นหัด ร้องหัดดีดหัดเปลี่ยนคอร์ดกันสำคัญที่การเปลี่ยนคอร์ด ถือว่าเป็นการฝึกจับคอร์ดให้คล่องแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดให้แม่น เปลี่ยนคอร์ดให้ทันดีกว่า กับจังหวะการเล่นของเพลงของเรา ซึ่ง ไม่ยากครับพอทำได้ผู้ใหญ่วัยทำงาน แบบเราเนี่ย น่าจะพอทำได้ 3ทางเดินคอร์ดนะครับเมื่อกี้ หรือบางทีเรานึกสนุกเราอาจจะสลับก็ได้อย่าง C A minor F G ใช่ไหมเราอาจจะ C E minor G F อันนี้ก็ได้เห็นไหมครับจับได้แบบ มันสามารถสลับได้ ว่าเราจะเอาคอร์ดไหนขึ้นก่อนตามด้วยคอร์ดไหนแล้วก็ลงท้ายด้วยคอร์ดไหน ลองดูกันครับ 4 ทางเดินคอร์ด ที่อาจจะพาคุณเล่นได้แบบซอดแจ้งอย่างสนุกสนาน ลองหัดเล่นหัดลองดูครับผมสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ